สุดยอดแล้วครับ น้ำทะเลขึ้นครับ เมื่อเช้าตอนออกไปยังไม่เยอะขนาดนี้เลย ตอนออกไปเมื่อเช้ายังไม่เยอะเลย ดูสิครับ หน้าหมู่บ้านเพชรประชาอุทิศ 90 ครับ เมื่อเช้าตอนที่ออกไปยังไม่เยอะขนาดนี้เลย โอ้ รถสูงก็วิ่งไม่ได้ดูคนอื่นเลย รถเล็กก็ชะลอ นี่ก็ลุยใหญ่เลย ถือว่าตัวเองสูง น้ำบานเลย กลายเป็นทะเลทุกวันเลยครับช่วงนี้ น้ำทะเลหนุนสูง สงสัยต้องสั่งเรือมาสำรองไว้แล้วครับ สงสารก็แต่รถเล็กอะรถใหญ่ก็ใส่ไม่เลี้ยงเลย ถือว่าตัวเองสูง วิ่งลุยกันน้ำบานเลย เมื่อเช้าผมออกไปยังไม่เยอะขนาดนี้นะครับ นี่มากัน ดันขึ้นท่อระบายน้ำขึ้นจากน้ำคลองครับผม มาแล้วไม่ต้องไปไกลถึงพัทยาหรือบางแสนครับ อยู่แค่เขตบางขุนเทียนนี้ก็ได้สัมผัส น้ำหนุน น้ำทะเลหนุนน้ำคลองขึ้น ไลน์แมนก็จะลำบากหน่อยนะครับ เข้ามาส่งของในหมู่บ้านครับ สุดยอดครับ สุดยอด วันนี้ขึ้นสูงครับ กี่โมงเองนี่ ยังไม่เที่ยงดีครับ 11 โมงกว่า น้ำขึ้นสูงขนาดนี้แล้ว
ในทะเลจาก
ขึ้นถึงนี่เลย
ประเทศจีนอีกระลอกหนึ่งแต่จะเริ่มมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้
เรารถสูงก็ไม่เท่าไหร่ครับ ยังขึ้นอยู่ครับ ยังขึ้นต่อเนื่องอยู่ จริงลุงไม่ต้องไปตกปลาไกลนะ หวดมันตรงคลองนี่ก็ได้ ไม่ได้ปลาก็อาจจะได้ตะกรวดได้ตัวเงินตัวทองก็ได้ น้ำยังไหลขึ้นต่อเนื่องครับ 11 โมงกว่าเกือบเที่ยงแล้วครับ รถใหญ่รถสูงก็ไม่เท่าไหร่เลยครับ แต่รถเล็กอะ รถเล็กก็แย่หน่อยนะ รถเล็ก ลุยกันทุกวันครับ รถพังหมดแบบนี้